ก็สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับผม
เดี๋ยวครับรอนะโอมแต่งแหก่อน
ก็ มาพบพ้อกับ บ่าวอีสานใต้อีกครั้งครับผม
จ้างเราละ
มื้อนี้ก็พามาเบิ่งพวกเซียนแหเพิ่นนะครับเนาะ ก็คือเก่าล่ะครับ
น้องนี่เป็นน้ำของน้ำที่ไหลผ่านนะครับเด้อนี่เพื่อนว่า
มาเบิ่งว่า มาซอยลุ้นซอยเบิ่งว่าไผ เพิ่นสิหมานกว่ากันนะครับเนาะ
บ้านอันนี้เพื่อนว่า
ก็ช่วงนี้ก็อยู่ในการเตรียมพร้อมนะครับเนาะ
กุดปิงแต่กุดปิงจริงๆอยู่ทางด้านทิศตะวันออกที่น้องที่พักตกไปหลายครับนั่นคือกุดปิงตัวจริง
รอ เพิ่นประกาศให้ หว่านพร้อมกันนะครับ
ส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำไหลผ่านแล้วก็เวลาน้ำลดก็ถือว่าป่าค่อนข้างที่จะอยู่ดีนะครับเห็นก็เจ้าก็ดี
รอ โฆษกเพิ่นประกาศให้หว่านแหพร้อมกันลงพร้อมกัน ก็มาเบิ่งว่ามื้อนี้
ห่างแล้วเนาะ พร้อมแล้วนะครับขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขคนสามสองหนึ่งไปครับ
ไผสิได้ของใหญ่บ่นะครับเนาะ มาลุ้นไปนำกันนะครับ
ขอให้โชคขอให้หมานครับพี่น้องครับสุขุมสุขคนโอ้งามครับเป็นภาพที่สวยงาม
จวดพี่น้องพร้อมเพรียงกันครับผม อ่า เบิ่งผู้นี้
ภาพที่สวยงาม
เบิ่งที่นี่
เมื่อนี้อ้าวพี่น้องจัดไป
ไผสิพ้อของใหญ่ก่อนกัน
โดดบ่วันนี้เอ้า
เรื่องของปลาในน้ำเนาะพี่น้องบ่ได้เห็นเนาะ
เอ้า
อยู่นำหมานไผหมานมันนะครับที่นี่
เอาตาเอ้าได้ไป หัวหน้าวัดตีใส่ครับโอ้ย
แหไผสิหมานกว่ากัน
ปลาข้าวใหญ่โอ้ย หัวหน้า หัวหน้าหัวหน้าชาย
ได้น้อยได้หลายก็ขอให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องไปคิดหยังมากมายครับผม หมานส่ำใดก็เอาส่ำหมานไผหมานมัน หมานน้อยก็ได้น้อย หมานหลายก็ได้หลาย อ่า หมานของใหญ่ก็ได้ของใหญ่ หมานของน้อยก็ได้ของน้อยไป แต่ โอ้ มื้อนี้เซียนแหก็หลายชีวิตครับ กองเชียร์ก็หลาย เซียนแหก็หลายมื้อนี้
ครับผม
มากองเชียร์ก็มากันทั่วสารทิศนะครับเนาะ
ตอนนี้ปลาข้าวใหญ่กำลังขึ้นน้ำหัวหน้าฉายด้วยครับเด้อ
มานำกันลงแหผู้ลงก็ลงผู้เชียร์ก็เชียร์
สวัสดีครับ
ให้กำลังใจกัน นี่ล่ะพี่น้อง วิถีอีสานบ้านเรา หากินหาอยากอยู่นำบ่อนำหนองนี่
กับการสัญญาว่าจะแจกเงินให้เสียแดง
เป็นวัฒนธรรมไปอย่างหนึ่งล่ะพี่น้องเอ้ย
ของบ้านเสาเหล่าผมกะเฮ็ดให้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับน้องพี่น้องเนาะ อ่าว่าเบิ่งปลาข้าวใหญ่ตัวนี้น่าจะมาต่ำกว่าหาครับตัวนี้ สอนเลยบ่หัวหน้าพี่อีพร้อมทางเทิง สิขึ้นได้บ่ ปลาข้าวถ้าคาบเชวนี่เชวคาบด่างนี่ก็น่าจะอยู่ครับสวยงามครับ ตอนนี้เขาอยู่ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเขาบ่เห็นไปย่างไปเบิ้งครับ แต่เบิ้งน้ำหัวหน้าฉายก่อน เป็นจังได ข้าบ่ครับข้าบ่ ขาดไปแล้วครับตัวหนึ่งนั่นโอ้ยตัวโตน้ำหัวหน้าฉายเป็นยังไงกันครับโอ้ พี่น้อง โอ้โหตัวนี้ไงนะครับตัวนี้ไงเลย ดึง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 เลยครับดึงเลยหัวหน้าดึงเลยดึงเลยดึงเลย โอ้ยใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ตัวขาดแหมันเมื่อกี้ก็ใหญ่กันครับโอ้โห โอ้ โอ้ เอ้ยแจ๋วครับหัวหน้าแจ๋วนี่แก้แค้นได้สำเร็จว่าท่าน เอาละครับ แก้แค้นได้สำเร็จแล้ว มารอเบิ่งโอ้โหยังมีปลาหน่อยขึ้นมาอีกอยู่ หัวหน้ามนตรีจะเป็นยังไงสู่เพิ่นหัวหน้าสู่เพิ่นสู่เพิ่นโอ้โหหัวหน้ามนตรีสู่เพิ่นครับโอ้ปลาโดโอ้โห เอา มาแล้วครับหัวหน้ามนตรีก็เล่าขึ้น เป็นยังไงหัวหน้าเป็นยังไง โอ้ ตัวนี้ยังโอ้ยขาดซ้ำโอ้หัวหน้ามนตรีหัวหน้ามนตรีขาดเลยตัวนี้ตัวนี้ขาดปลาข้าวขาดครับปลาข้าวขาดเออว่าท่านตายแล้วท่าน นอนบ่รับแล้วครับปลาข้าวขาดแห ตอนนี้พี่น้องที่ว่านฟังก็น่าจะ กำลังลุยกันครับกำลังลุยกัน โอ้ยเสียดายปลาข้าวใหญ่น้ำหัวหน้ามนตรีตัวนี้ เหลือแต่ปลาโดครับโอ้หัวหน้าโทษก็อีหยังบนนันบาท อีหยังล่ะวะยายโทษ แหม ปลาจอกไง อ้าวกำลังหมดครับกำลังหมด ฟังกำลังหมดครับ สงสัยจะไล่ป่า โอ้เสียดายครับเสียดายน้ำหัวหน้ามนตรีตัวนี้ครับ วาสนาผู้ใดเนาะจะได้ปลาข้าวตัวนี้ วาสนาผู้ใด กำหนดรางวัลของเขาอยู่ที่